สวัสดีทุกท่านครับ ใครที่เข้ามาแล้วครับฝากไลค์ฝากแชร์ ฝากกด ติดตามให้ด้วยนะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์นะครับใครที่เป็นสมาชิก เพจ เจ้าสัวเฮง อาศรมฤาษีเณรนะครับก็ ขอเรียนเชิญครับ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศที่เอ่อยังไงก็ฝากไลค์ฝากแชร์ก่อนนะใครเข้ามาก็ ใครเข้ามาก็ขออนุญาตนะถ้าเลอะเทอะผมขอบล็อกนะ มันมีไอ้พวกที่สมาชิกเข้ามาในเพจแล้วมันเลอะเทอะก็ขออนุญาตบล็อกนะ ไม่ศรัทธาอย่าเข้ามาครับขอร้องออกไปนะฮะ ไม่ใช่มาพึ่งใบบุญ แล้วก็ มาเลอะเทอะในเพจนะครับเพจนี้เป็นเพจสาธารณะนะครับ เพจนี้บอกแล้วไม่ได้เน้นงมงายนะครับหรือ ไม่ได้ให้เน้นความเชื่ออะไรกันมากมายนะครับแค่ว่า สมาชิกในเพจเรียกร้องมานะครับ ส่วนใน Facebook ที่ชื่อสมควรสมควรนะฮะ ถ้าเกิดพฤติกรรมเลอะเทอะนี่ผมบล็อกไปแล้วนะฮะ คือถ้าเกิดมาเลอะเทอะก็ทำไม่ถูกนะครับมาดูถูกเหยียดหยามผมไม่ชอบนะ ผมเป็นลูกเพจนะครับ สวัสดีครับท่านแรก ผมเป็นลูกศิษย์ของท่านอาจารย์สิเนนแล้วก็เป็น ลูกเพจที่มาทำหน้าที่ไลฟ์สดให้ พวกเราได้รับชมกันนะครับเมื่อกี้นี้มี Facebook ชื่อสมควรสมควรมาเลอะเทอะ ก็ขออนุญาตบล็อกนะฮะ คือถ้าไม่ชอบมาศรัทธาก็ออกไปนะครับคนบาปหนาอย่างนี้อย่าไปเอาอยู่ในเฟซเราเนาะ โอเคนะครับผมก็บล็อกไปเรียบร้อยนะครับใครที่เป็นลูกศิษย์ท่านอาจารย์เดี๋ยวผมจะพาไป กับว่าดูเจ้าสัวเฮงอาศรมฤาษีเณรนะไอ้เจ้าสัวเฮงอ่าเจ้าสัวเฮงก่อนนะเดี๋ยวมาดูที่ สวัสดีครับพี่ดาครับ เมื่อกี้นี้ก็มีจุดประทัดกันแล้วครับ อ่าช่วยกันเลยครับช่วยกันได้ครับไม่เป็นไรครับมันเลอะเทอะไง เลอะเทอะเมื่อกี้มาโพสอะไร ก็ถูกเองมาแจกถ้าถูกผมก็มาแจกคุณหรอกมันผมก็มาแจกอะไรชื่อสมควรนะเลอะเทอะ นะครับนี่ ช้าง เจ้าสัวเฮงขี่ช้างพายรวยครับ นะครับแล้วก็นี่เป็น เทพ ทันใจครับที่คนส่วนใหญ่ก็มากราบไหว้บูชานี้นะครับณล่าสุดนี้คนก็ยังอยู่นะครับปัจจุบันก็มีคนมาอยู่สวัสดีคนสามสิบหกคนดูครับ สามสิบหกคนดูนะครับ นี่ฝากให้มาแชร์เลยเดี๋ยวผมพาไปดูข้างบนให้ นะครับไม่มีอะไรครับมันดีมีไอ้ไอ้เฟซบุ๊กเลอะเทอะ ไอ้ชื่อ Facebook สมควรสมควรเลยบ่งบล็อกไปแล้ว นะครับถ้าไม่ศรัทธาไม่เคารพก็อย่าไป อย่าเข้ามาวุ่นวายครับบล็อกไปนะ อย่าให้ต้องตามล่ากันนะครับเอาแค่นี้พอนะครับ แต่ถ้ามาเลอะเทอะในเพจ เจ้าสัวเฮงอาศรมฤาษีเณรแห่งนี้ที่ผมไลฟ์สดอยู่แล้วผมเป็นลูกเพจแล้วก็ได้รับมอบหมายจากท่านอาจารย์ให้ช่วยกันดูแลแล้วก็ อย่างน้อยอ่ะตอนนี้อาจารย์บอกเลยว่า ผมไม่เคยสังเกตไหมผมไลฟ์สดผมไม่เคยบอกเลยท่านอยากถูกโชคท่านต้องมาเองท่านต้องนำเงินมากราบไหว้บูชาเองผมไม่เคยพูด เอ่อ ช่วยไลฟ์สดให้หน่อยนะแทนพ่อหน่อย บางคนเขาติดโควิดเขามาไม่ได้บางคนเขาอยู่ต่างประเทศเขามาไม่ได้บางคนเขาอยู่ไกลมาไม่ได้แต่อยากเสี่ยงโชคเชื่อมั่นและศรัทธาในองค์ ปู่ฤาษีพระเมธเดี๋ยวผมจะดูนะครับองค์ปู่ ฝากและฝากแชร์ครับ ผมไม่รู้ว่าเสาร์อาทิตย์ผมจะติดวันวันอาทิตย์ผมติดงานแน่ ผมผมติดงานแต่งที่สระบุรีผมไม่น่าจะมาได้ ก็เลยมาขออนุญาตไลฟ์สดวันนี้ก่อนนะผมก็พยายามจะ สละเวลามาให้พวกท่านได้ดูนะฮะ มามาไลฟ์สดให้เดี๋ยวเลขอ่างน้ำมนต์มีแน่นอนครับรอแป๊บนึงเดี๋ยวผมให้ดูองค์ปู่ก่อนพวกเราสาธุองค์ปู่เนาะ นี่ถ้าใครเคยเข้ามาที่อาศรมฤาษีเณรจะเห็นองค์ปู่เด่นสง่ามาก บางคนสอบถามเยอะมากเฮ้ยทำไมองค์ปู่ ทาสีนี่นานแล้วไม่แต่ทีคืออย่างนี้ครับ เอ่อผมถามช่างเล็กแล้วแล้วถามพ่อฤาษีเณรท่านพระคุณแล้วว่า พ่อครับทำไมองค์ปู่ไม่พ่นสีให้เสร็จไปเลย อย่างนี้ครับ การพ่นสีต้องรอให้สีแห้งหรือ รอให้ตัวองค์ปู่หรือปูนที่เราทำเนี่ยแห้ง เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ฝนตกเยอะมากแล้วทำให้ ตัวน้ำ นะครับตัวน้ำมันจะซึมอยู่ในวงเอ่อองค์ตัวปู่นะครับ ตอนนี้องค์ปู่นะครับองค์ปู่ทั้งหมดนะครับที่ท่านเห็นทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็น ทั้งหมดตั้งหัวจรดบรรทัดฐานนะครับ เสร็จหมดแล้วครับเสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมี นะครับมีอะไรสร้อยสังวาลที่แกะนะผมอันนิวชี้แล้วเนี่ยครับมีหมดแล้ว แล้วด้านบนนี่ก็มีรูปพระนะครับตรงตรงหน้าปู่นะครับแล้วก็ปู่ ปู่นี้ปู่สวยมากปู่เป็นปู่ที่มีรอยยิ้มนะครับจมูกโด่งมากนะสังเกตนะผมผมก็พูดภาษาชาวบ้านเนาะ ครับสวยมากครับ ก็ ถามพ่อฤาษีเณรแล้วถามช่างแล้วช่างเล็กนะบอกว่าต้องรอให้ปูน แห้ง สังเกตไหมครับ สีปูนตามตัวจะออกสีเข้มๆก็แสดงว่ายังมีน้ำหุ้มอยู่ อ๋อสวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อฤาษีเณรครับพ่อฤาษีเณรนี่ครับ เฟซบุ๊ก ปีชาจิตประสงค์ที่เข้ามานะครับ ขออภัยพ่อนะครับพอดีมี เฟซบุ๊ก ชื่อสมควรสมควรเข้ามาก่อกวน ลูกขออนุญาตบล็อกเลยนะฮะ บล็อกเลย ไอ้นี่ไม่ศรัทธาแล้วก็วุ่นวายด้วยนะครับ ก็ เนี่ยพ่ออยู่ด้วยนะใครฟังอยู่หกสิบห้าคนดูฟังนะครับ เอ่อตอนนี้คลายล็อกแล้วสามารถทำกิจกรรมได้ตามปกติแล้วนะครับตามมาตรการคลายล็อก อ๋อพ่อเดินทางเที่ยงครับแสดงว่าเสาร์อาทิตย์นี้ พ่อฤาษีเณรท่านพระคุณครับจะทำการรับลูกศิษย์แล้วนะครับใครที่จะกลับมากราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในอาศรมฤาษีเณรมาดูโชคแล้วก็น่าจะเป็นเสาร์อาทิตย์นี้ที่จะคนเยอะมากเนื่องจากว่าเป็นวันใกล้วันรวยนะครับใครที่มานะครับใครที่ต้องการจะมาที่ติดต่อไว้นะครับสวัสดีคนหนึ่งร้อยสิบคนดูครับใครที่เข้ากลับมาเข้ามากราบไหว้บูชาหรือจะมาพบท่านอาจารย์ศรีเณรนั้นนะครับท่านก็สามารถเข้าพบได้ก็จะมีพิธีเจิมกระเป๋า ตอกตะกรุดน่าจะมีนะครับพ่อไม่รู้นะลูกขอพูดไปก่อนนะพ่อนะพ่อก็จำไว้เดี๋ยวไม่มีเดี๋ยวพ่อพูดในวันนั้นที น่าจะมีพิธี ตอกตะกรุด นะครับ เจิมกระเป๋าสตางค์แต่ไม่รู้พ่อลงนะได้หรือยังแต่พิธีการนี้น่าจะได้นะนะพ่อนะที่ผมดูข้อมูลมาว่าจากรัฐบาลปลดล็อกเนี่ยสามารถทำพิธีกรรมได้แต่ต้องมีระยะห่างแล้วก็มีในเรื่องแบบของ การคัดกรองแล้วก็มีการผ่านเจลล้างมือยิ่งใคร ฉีดวัคซีนสองเข็มแล้วก็ ให้ให้ท่านอาจารย์ดูนะอาจารย์นี่ เช็คมาทุกครั้งนะปลอดภัยเรียบร้อยนะครับอาจารย์ก็ ดำเนินการตัวเองปลอดภัยแล้วก็ save ตัวเองแล้วก็อยากจะให้พวกเรา save ตัวเราด้วยใครที่เข้ามานะครับก็ฝากพวกเราด้วย ในรูปแบบของ การเข้ามาที่กราบไหว้บูชาที่อาศรมฤาษีเณรแห่งนี้เป็นพื้นที่เอกชนครับแต่ปล่อยให้ลูกหลานเรามากราบไหว้บูชาได้โดยไม่คิด อะไรทั้งสิ้นเพราะเนื่องจากว่าท่านอาจารย์อยากจะให้พวกเรามากราบไหว้บูชากันเพื่อ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจสถานการณ์โควิดก็แย่อยู่แล้วนะครับเราก็อยากคลายทุกข์ ให้ลูกๆมีความสุขนะครับให้ลูกๆของท่านอาจารย์เสนมีความสุขก็วันเสาร์อาทิตย์นี้ใครอยากพบท่านอาจารย์เสนก็มาได้ตั้งแต่เวลา เก้าโมง นะครับเก้าโมงเป็นต้นไปได้เลยมาลงทะเบียนน่าจะ พ่อครับไม่รู้ว่าพ่อมีอาบน้ำมนต์ด้วยไหมครับแบบให้ไปอาบเองอะพ่ออาบให้คงไม่น่าจะ สะดวกไม่รู้ว่าแน่ใจพ่อมีอาบน้ำมนต์ไหมครับพอดีมีคนหลายคน ถามมาครับพ่อครับว่าช่วงนี้ดวงไม่ค่อยดีครับเพราะว่าโควิดมาก็การค้าขายก็ไม่ค่อยดี ตัวเองก็ดวงไม่ค่อยดีมีอาบน้ำมนต์ ให้ไหมครับพ่อผมไม่รู้ครับพ่อรบกวนพ่อแจ้งหน่อยนะฮะ อ่ะ ระหว่างนี้ใครแชร์ไปนะครับขอให้โชคดีนะครับพอดีท่านอาจารย์ศรีเนนอยู่ในไลฟ์สดเราด้วยนะ อ่ะฝากไลค์ฝากแชร์ดูตัวเลขผมยังไม่รู้ตัวเลขมันมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูแป๊บนึงเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน เป็นแนวทางแนวทาง อันนี้คือที่คนมาเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภแล้วก็จุดไว้นะครับ เยอะไม่เยอะอะไรท่านดูเลยขออนุญาตครับเนี่ยครับมีทุกอ่างครับมีอยู่สี่ห้าอ่าง นั่งรถตู้ใส่อะไรคะอยู่ที่ไหนพี่พี่ลองพูดดิอยู่ที่ไหน ไอเมานั้นก็น่าจะ จำไม่ได้ว่ากี่ร้อยบาทครับจำไม่ได้น่าจะ จำไม่ได้ว่าสามร้อยหรือเท่าไหร่มันไม่แน่ใจนะฮะไม่แน่ใจนะฮะ ลืมลืมแล้วเป็นแค่ค่าครูค่าของอะไรอาจารย์ไม่เอาอะไรครับอาจารย์ นี่ครับจังหวะเอาไปดูตัวเลขถ้าใครเห็นเลขอะไรสวัสดีคนหนึ่งร้อยสิบเจ็ดคนดูครับเห็นเลขอะไรรีบพิมพ์ใส่เลยนะผมแบตเหลือห้าเปอร์เซ็นต์แล้วด่วนเลย พูดมากครับแบตเหลือห้าเปอร์เซ็นต์ พูดมากไปเอ้า ผมปรับไฟก่อนปรับไฟผมว่าเร่งแสงผมจะหมดไวโอเค เห็นเลขอะไรพิมพ์เลย เห็นไหมครับยาวๆเห็นเลขอะไรพิมพ์เลยเดี๋ยวบอกให้ก่อน เลขนี้เลขเจ็ด สามสี่สองเก้า ศูนย์ สวัสดีคนหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดคนดูครับเอ้าใครเห็นอะไรพิมพ์เลยฝากก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมันเผื่อโทรศัพท์ผมแบตหมดไปจะยุ่งเลย